ไปดูกันว่าดีไซน์จะซื้อจักรยานแบบไหนจะเลือกแบบไหนแม่ว่านะเอาคันใหญ่ไปเลย ลองสิลูก <laughs>
ปั่นได้ไหมเนี่ย
ได้
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งทำกับเขา วันนี้นะคะ แม่กุ้งกับพ่อป๋องพาดีไซน์มาซื้อจักรยานนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าคันเก่ามันเล็กใช่ไหม คันเก่ามันเล็กไปแล้วนะ แล้วก็ พ่อป๋องจะซื้อคันใหม่ให้ดีไซน์เพื่อที่ว่าเวลาตอนเย็นเนี่ยพ่อป๋องไปวิ่งออกกำลังกายใช่ไหมก็จะให้ดีไซน์ปั่นจักรยานออกกำลังกายกับพ่อนะคะ ก็นี่ตอนนี้เรามาดูที่บิ๊กซีเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ร้านจักรยานปิดนะ ก็เลยต้องมาดูที่บิ๊กซีเฮ้ยอันนั้นมันคันเล็กแล้วลูกถ้าจะซื้ออันนั้นไม่ต้องเอาละค่ะ เพราะว่าโอเคใช่เพราะอันนั้นก็จะพอๆกับคันเดิมของหนู นู่นไงลูกมนุษย์แล้วมันเล็กปะมีเยอะเลยเหรออ่ะไปดูกันว่าดีไซน์จะซื้อจักรยานแบบไหนจะเลือกแบบไหนแม่ว่านะเอาคันใหญ่ไปเลย อันนั้นก็เล็กอยู่เด็กอยู่ นู่นนะลูกเอาแบบว่าใหญ่ใหญ่ๆพวกนู้นไปเลยโอ้โหอันนั้นก็ใหญ่เกินไปไหมพ่อ <laughs> นี่นะไม่ ช่วง ไม่ช่วงนี้มันห่างไกลช่วงระหว่างมือกับเบาะนั่งอ่ะมันเป็นของผู้ใหญ่ มันห่างไกลกัน ถ้าอยากลองขี่อะคะ ต้องบอกเจ้าหน้าที่เขาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ เอ้ยอันเนี้ยอันนี้น่าจะได้นะของเด็กอะสีส้มๆเนี่ยใช่ป่ะ หรอ เด็กนะคะของเด็กเด็กใช้ อ่ะเดี๋ยวรอรอพนักงาน อันนี้เด็กอันนี้อ่ะ อันนี้มันของแม่แล้วสีชมพูเนี่ย ไม่เอาไม่เอาเล็กแล้วอันเล็กไปค่ะ
สิบหกแล้วก็จะเป็นยี่สิบไปเลยครับ
เอายี่สิบ
เป็นทรงประมาณนี้ครับ
ฮะอ๋อสิบหกแล้วก็ยี่สิบไปเลยแล้วอันนี้นะคะสีส้มๆเนี่ยค่ะ อ๋อ
มาดูนี่ดูดูให้ดูครับ
ค่ะ
อ้าวเฮ้ย
ยี่สิบเหมือนกันทำไมมันดูใหญ่กว่า ลองสิลูก <laughs>
ปั่นได้ไหมเนี่ย
ได้ ได้ดีก็แค่นั้นแล้วก็ค่อยๆอันนี้ไปแล้วพอทรงตัวได้ก็ค่อยขึ้นนั่งไงลูก เออ เอาไหนอ่ะ สีส้ม อันนี้ละ อันนี้ก็ยี่สิบเหมือนกัน อันนี้ไหม เนี่ยสีชมพูเนี่ย
ชมพู ไม่เอา
ไม่ชอบเหรอ เอาส้ม
บวกเลยอะไร
โอ้โห
บนบริบวกเลยอะไรสองพันสาม
อันนี้ละ อันนี้ก็ อ๋อ อันนี้ยี่สิบสี่นิ้ว
แบบธรรมดานะครับ
อ่า อันนี้ดีไซน์อยากลองแบบนี้นะคะทุกคน โอ้โห อันนี้ปั่นได้ใช่ไหม ถึงพอดีเลย <laughs> ค่อยๆนะเบรก <laughs> มาแล้ว เป็นไงคะ ชอบไหมคะ มันสูง อู้ มันก็สูงอย่างนั้นแหละลูก เดี๋ยวพอหนูอันนี้ เดี๋ยวพอบ่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ชิน อ๋อ ปรับเบาะได้ นั่นไงเอาเบาะลงได้อยู่ เบาะลงนิดนึงก็จะพอดีเลยใช่ไหม แล้วเวลาหนูสูงขึ้นก็เอาเบาะขึ้นได้ อ่า ไปลองค่ะดีไซน์นี่ ปรับเบาะให้แล้ว ไหนลองนั่งสิคะ พอดีเปล่า <laughs> ได้ไหม อ่า เอาขึ้นให้สุด พอดีไหมคะ พอดีเลย โอ้โห โอเค สรุปก็ได้คันนี้ใช่ไหมคะ ว้าว สีส้มสดใสมาก โอ้โห ไป เดี๋ยวไปจ่ายเงินกันเนาะ เอาขึ้นเป็นไหมอ่ะ มันจะมีที่ล็อกอยู่ค่ะ เวลาขึ้นหนูต้องดันที่ล็อกก่อน ดูทางด้วยแล้วระวังชนคนค่ะ ไม่ปั่นค่ะ ไปไปจ่ายเงินนะคะ มาบ๊ายบายทุกคนก่อนเร็ว ก็ได้จักรยานสมใจแล้ว มีจักรยานไปออก อ่า ไปปั่นออกกำลังกายกับพ่อแล้วใช่ปะ บ๊ายบายทุกคนก่อน อย่าลืมเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ให้หน่อย กด subscribe แล้วก็
ย